นี่ค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ได้รางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณ JOOX มากๆเลยค่ะ ที่ให้รางวัลนี้กับพวกเรา PiXXiE นะคะ สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆต่อไปแน่นอนค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลอะไรยังไงบ้าง รางวัลรางวัล
รางวัลอะไร
อ๋อเป็นอาเขาเรียกว่าอะไรครับ รางวัล
Trendy
Trendy Artist ใช่ไหมคะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง JOOX Trendy Group of the Year ค่ะ ใช่ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
เตรียมอะไรเตรียมชุดอะไรมาบ้าง
มีค่ะ ก็อย่างที่พวกเราได้โชว์ไปแล้วค่ะ ก็เป็นการเอาเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราก็คือ Magic Car ค่ะ มีการแบบว่าทำโชว์ใหม่ด้วยการแบบว่าทำท่าเต้นขึ้นมา พร้อมกับแบบขาไมค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรพิเศษพิเศษสำหรับ JOOX โดยเฉพาะเลยค่ะ
หลังจากนี้มันจะกลายเป็นเทรนด์หรือเปล่าที่เป็นกระถางใหม่นะแบบ PiXXiE ทำอะไรก็เป็นเทรนด์เป็น
ได้ขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าก็เป็นเพลงแรกเลยที่เราเอา
ใช่
เอ่อขาไมค์มาเป็นส่วนประกอบของท่าเต้นค่ะก็
ใช่
อะไรใหม่ๆดีค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะ สามารถไปเต้นตามกันได้นะคะ
วันนี้เจอแบบว่าศิลปินมากมายหลายคนที่มีใครของ แบบ
โอ้ยวันนี้ประทับใจโชว์พี่เจเลอร์มากค่ะ
จริงใช่เท่มากค่ะเท่มากแล้วก็โหเขาขนมาจัดเต็มมากด้วยแบบชุดเชิ้ตหรือว่าแบบการ perform โชว์ของเขามีลูกเล่นแบบลงมานั่งเล่นกับพี่พีพีบิวกินด้วย
โชว์
ใช่
น่ารักมากค่ะ
เราก็เป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่แบบ Nine by Nine แล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นเขา
ใช่
perform พอมาเห็นวัน
อ่า
เออ
นี้แบบสามเพลงติดกันคือเขาเอาอยู่หมดเลยเก่งมากๆค่ะ
ใช่
ว่าที่เขาเดินมาบอกเลยอะ
เขาโหดมากเขาโหดมาก
แล้วยังไงอนาคตของ PiXXiE นี่จะมีอะไรใหม่ๆให้แฟนๆติดตาม
ใกล้ที่สุดก็คงจะเป็น
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตค่ะ ใช่กำลัง
เพิ่งประกาศคอนเสิร์ตไป
ใช่ค่ะ ก็วันที่ เจ็ด กุมภา Impact Arena นะคะ ก็ถ้าใครว่างนะคะ ก็มาเจอพวกเราที่คอนเสิร์ตที่สองของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ผมคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างคะมันความอะไรที่มันเป็นเอเอ PiXXiE อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็
ก็
จริงๆเหมือน <laughs> เหมือนตอนคอนเสิร์ตแรกก็จะเป็นแบบว่าเป็นตำนานบทแรกของ PiXXiE นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ ว่าตำนานเล่มที่สองของ PiXXiE จะถูกเล่าออกมาในมุมไหนบ้างนะคะ รับรองว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากพวกเรา PiXXiE แล้วก็จะมีใครมาร่วมโชว์แล้วก็ร่วมเขียนหนังสือเล่มใหม่ของพวกเราก็อยากให้เราติดตามค่ะเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่ๆนอนแน่นอนค่ะ
เฮ้ย
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อันหนึ่งอันหนึ่งค่ะขอขอแค่หนึ่งคำความรู้สึกที่แบบงาน
อลังการมากค่ะ
เอ่อจัดเต็มมากค่ะ
ศิลปินเยอะมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ